กัมพูชาทำพิธีเปิดการก่อสร้างถนนเชื่อมโยงเนิน สี่ร้อย อำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดอย่างยิ่งใหญ่ มีผู้นำระดับสูงทั้งสองประเทศ และประชาชนชาวจังหวัดพระตะบองฝ่า สามหมื่น คน แห่ร่วมงานพิธีเปิดกันคับคั่งครับ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที วันจันทร์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ ลานอเนกประสงค์ บ้านตึกสาบ ตำบลพะโรเมียะ อำเภอรัตนมณฑล จังหวัดพระตะบอง นายซอ เค็ง รองนายกรัฐมนตรีกัมพูชา พร้อมด้วยนางปู้เจียงขวอ เอกอัครราชทูตจีนประจำกัมพูชา เดินทางโดยเฮลิคอปเตอร์มาเป็นประธานเปิด การก่อสร้างถนนสายเศรษฐกิจ เส้น หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด บ้านพะเจียว บ้านฉกโลกาเนิน สี่ร้อย อำเภอสำลูด ระยะทาง ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้าแปด กิโลเมตร มีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองประเทศกัมพูชา ทหาร ตำรวจ และชาวบ้านจำนวนฝ่า สามหมื่น คน เดินทางมาร่วมงาน นอกจากนี้ นายชาญศักดิ์ถวิล รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราด พร้อมด้วยนายสมชายสิงหกุล นายอำเภอบ่อไร่ นาวาเอกปรีชารัตนสำเนียง รองผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด นาวาเอกพงษ์ดนัยปานนิ่ม หัวหน้าชุดควบคุมฐานพรานนาวิกโยธินที่หนึ่งบ่อไร่ และคณะผู้นำท้องถิ่น เดินทางร่วมงานพิธีเปิดตามคำเชิญของรัฐบาลกัมพูชา ทั้งนี้การก่อสร้างถนนเพื่อเชื่อมโยงการคมนาคม ระหว่างจังหวัดพระตะบองประเทศกัมพูชา และอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราด วัตถุประสงค์ในการพัฒนาเส้นทางเพื่อเชื่อมโยงการค้า การลงทุน การท่องเที่ยว โดยมีแผนการทำถนนตั้งแต่ปีคริสตศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึงปีคริสตศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ระยะทางทั้งสิ้น ห้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดเก้าแปด กิโลเมตร งบประมาณในการพัฒนาเส้นทางจำนวน สามสิบเจ็ดล้านสองแสนแปดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ โครงการนี้ได้รับเงินอุดหนุนจาก Exim Bank และออกแบบการก่อสร้างถนนโดยบริษัท China Road and Bridge Corporation ทั้งนี้หากโครงการก่อสร้างถนนสายนี้แล้วเสร็จ คาดว่าจะสามารถช่วยเพิ่มมูลค่าทางการค้า ผ่านจุดผ่อนปรนทางการค้าของทั้งสองจังหวัด และพร้อมที่จะยกระดับสู่จุดผ่านแดนถาวรในอนาคตอันใกล้นี้ อย่างไรก็ตามจังหวัดพระตะบองมีพืชเศรษฐกิจที่ต้องการส่งออกมายังประเทศไทย ทั้งข้าว ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และมันสำปะหลังหรือมันเส้น พร้อมทั้งสนับสนุนนักลงทุนจากประเทศไทยในการเข้าไปทำโรงงานแปรรูปสินค้าเกษตร นอกจากนี้ด้านการท่องเที่ยวทางจังหวัดพระตะบอง ก็มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมอย่างปราสาทขอมโบราณอยู่เป็นจำนวนมาก และนับเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ทั้งสองจังหวัดจะได้ร่วมกันทำการค้าการลงทุน และส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างกันครับ